เชื่อเชื่อนี่นะ ฮึ เออ เฮ้ยเฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะ
เราสำรวจที่นี่กันไหมริว
โอเค
มีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยพี่วินมันเหมือนส้มเลยอะใช่ไหม
อืมใช่
แต่มันแปลกตรงที่มันออกตามลำต้นอะพี่วิน
อืมเต็มเลยอ่ะ
ว้าว เฮ้ยพี่วินนั่นตัวอะไรอะ
หรือว่าสัตว์ประหลาด
มันหนีแล้วพี่วิน พี่วินเฮลิคอปไปหลบภัยที่นั่นก่อนเถอะ
โอเค
เฮ้ยเร็วเฮ้ยมันตามมาแล้วระวังนะมันหนีแล้วหนีแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยสัตว์ประหลาดไปทางนี้นะ อย่างแรกนะเราต้องไปหาผลไม้วิเศษก่อน
ผลไม้วิเศษเป็นไงอะ
ใช่เป็นผลแบบคล้ายๆเป็นส้มวิเศษอ่ะใช่
อันนี้หรือเปล่า
เอ้ย อันนี้แหละอืม อ่ะ ได้แล้วอืมหวานมากอ่ะใช่ก็ผลไม้วิเศษนี่นะ
พลังส้ม ฮึบจ้าเฮ้ย โห
เท่สุดๆไปเลยอ่ะ
เลย
โอ้โห
โอ้
เราขอฝากความหวังไว้ที่เธอนะ
โอเคฮึบช่าฮึบ ฮึบ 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 ช่าช่านี่นะนี่นะ ช่านี่นะนี่นะ นี่นะ เออ เออช่า ได้แล้ว
เย้
เย้
สุดยอดเลยอ่ะชนะแล้ว
สำเร็จแล้ว
เฮ้ย
เออ
คุณส้มนี่เก่งจริงเลยอ่ะ
ใช่ดีมากเลย
โหเหนื่อยเลยนะเนี่ย